โอเค สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ อยู่กับผม ZantoS เก้าเก้าสามสาม ตอนนี้ก็ อยู่กันในเกม Scum อุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุก ก็ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนผมไหมนะ ตั้งแต่มันอัปเดตมานะครับเนาะ ภาพกลายเป็นดินน้ำมันไปเลยเว้ย ภาพมันกลายเป็นดินน้ำมันไปเลยครับทุกคน แล้วก็รู้สึกจะแหลกด้วย จะกระตุกด้วยนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวอาจจะมี patch มาแก้หรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ตอนนี้ เราอยู่กันในเกม Scum ก่อน ก็มันมีการอัปเดตมาเมื่อคืนนะครับ อ่ะ ก็มีอัปเดตสถานที่ใหม่ขึ้นมาเนาะ แล้วก็มี อัปเดตเอ่อเป็นป้ายแขวนปืนนะ เป็นที่แขวนปืน แขวนปืน น่าจะแขวนได้แค่ปืนลูกซองหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับนะ ก็เหมือนกับว่าแปะไว้ตามผนังได้อะเออ แล้วก็เอาปืนลูกซอง ไปแขวนไว้ เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาสำรวจพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เป็น ป่าขยะครับผม เป็นพื้นที่เก็บขยะครับผม ดงเลย ดงขยะ ดงเหล็กเลยอะเอาง่ายๆ มันก็มี บักบักบ้างอะไรบ้าง ซึ่งมีเหล็กให้ได้ฟาร์มกันแบบเพียบภาพแน่นอนนะฮะ ก็หลังจากที่มันมี เอ่อ เป็นโกดังอิฐแดงเนาะ เป็นโรงงานอิฐแดง เป็นโรงปูน โรงหินนะ ตอนนี้ก็ มีโรงเหล็กแล้ว ดูดิ ซากรถเพียบ เรื่องฟาร์มเหล็กนี่ไม่ต้องพูดถึงกันเลยทีเดียวเชียว แล้วเหมือนว่าของแต่ละอย่างจะไม่โชว์จำนวนนะ จนกว่าเราจะเอาเมาส์ไปชี้นะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเป็นที่มันบั๊กหรือมันเป็นที่อะไรนะ จนกว่าเราจะเอาเมาส์ไปชี้นะ อุ๊ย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  อุ๊ยนั่นไงกูว่าแล้ว เฮ้ย ผมปรับ damage ซอมบี้เอาไว้เยอะด้วย แล้วภาพดินน้ำมันเลยดูดิ เหมือนมัน render ภาพไม่ทันหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ผมลองไป เข้าเกมจากที่อื่นดูแล้ว ก็ยังเป็นดินน้ำมันอยู่เหมือนกัน ซึ่งนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นที่ตัวเกมนะครับ เพราะเห็นบอกว่ามีการอัปเดตมา มีการ optimize ใหม่ แต่ก็ยังไม่เห็นว่ามันจะดีขึ้นเลย แย่กว่าเดิมด้วยนะฮะ อันนี้ผมปรับภาพอยู่ที่ กราฟิกอยู่ที่ medium นะ เออ medium มันยัง มันยังเป็นดินน้ำมันเลยอะ อ่ะ แล้วก็หน้า หน้าการตั้งค่าก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะ เออ หน้า setting นะครับ เนี่ย เดี๋ยวดู เนี่ยก็จะเป็นเกม ถ้าปิด อันนี้น่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์หรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูกัน ผมจะลองถอดกางเกงดูดิ อ่ะ เอา อ๋อ เอาเซ็นเซอร์ ปิดเข้าปิดออกได้ เมื่อกี้เราเปิดใช่ไหมแล้วก็ อ่าอันนี้เปิดเปิดเหมือนเป็นการเปิดโหมดเซนเซอร์ นะครับผม ยังไงก็จะมีเซนเซอร์ขึ้นมา อ้อสามารถยกเข้ายกออกได้แล้ว อ่ะอันนี้ปรับ medium กลายเป็นภาพชัดเฉยเอ้ยปรับ low <laughs> ภาพชัดเฉยมันน่าจะมี bug bug แหละ แล้วก็อัปเดตพื้นที่ใหม่ครับตรงส่วนของ บี ศูนย์ นะ จะเป็นโรงขยะนะครับเป็นโกดังขยะผมจะเรียกว่าโกดังขยะโกดังเหล็กแล้วกัน ซึ่งดูซากรถดิโหโคตรเยอะเลย รถโคตรเยอะ ซึ่งเป็นสถานที่การฟาร์มเหล็กได้อย่างดีเลยนะฮะ แต่ก็แน่นอนครับผม ซอมบี้ต้องเยอะแน่ๆ อันนี้คือตอนกลางวันนะเดี๋ยวลองดูตอนกลางคืนกันดูบ้างดีกว่าเนาะ เอา God mode ไว้ก่อนอุ้ย เอ่อ set time อันนี้คือสองทุ่มเหรอ เอาใหม่ดิ อันนี้คือตอนเที่ยงคืน โอ้โห มืดตึ๊บเลยว่ะ ถามว่าสวยไหมก็สวยนะ อืม สวยดีซอมบี้เยอะด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย ผมว่ามาตรงนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือนี่แหละครับผม การที่มันบั๊กอย่างนี้แหละ บั๊กลงไปตามร่องรถเนี่ย โอเค ปรับให้เป็นตอนเช้ากันเออมองซอมบี้ยาก นะฮะแล้วก็อืม อาจจะเรารีวิวดูสถานที่นี้สักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกัน ผมต้องเอาปืนมาด้วยนะในการรีวิวครั้งนี้ นะเพราะว่า อย่างที่บอกไปนั้นตอนที่ผมเล่นในโหมด Single Player ผมปรับ damage ของซอมบี้เอาไว้เยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรา จะโดนซอมบี้ตบไม่ได้นะมันจะขัดต่อการรีวิวของเรานะครับ จะตายเอานะไม่ใช่อะไร ซอมบี้ตีแรงมากที่ผมปรับเอาไว้ แล้วก็เหมือนจะมีซากรถใหม่ๆโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับนะ อันนี้ไม่รู้ยังไงนะแต่ผมว่าผมเพิ่งเห็นนะไอ้ซากรถสิบล้อพวกเนี้ย ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับ อ่าไอ้ ศูนย์จุดเจ็ด ที่มันจะมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ ที่มันจะมีเหมือนเป็นรถรถเก๋งอะ รถเก๋งแล้วก็สามารถจูนได้หรืออะไรได้ที่มันมีภาพหลุดออกมาอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมไม่ได้ ศึกษาจนถี่ถ้วนอะไรขนาดนั้น โอเคแล้วก็ เดี๋ยวเราลองสำรวจแถวนี้ไปเรื่อยๆดูกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีจมดินด้วยว่ะ จม <laughs> จมเข้าไปในกองหินเอ้ยมีพื้นที่ให้เล่นเยอะนะ สำหรับสายซุ่มยิงอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับ ภาพเป็นดินน้ำมันเองนะมั้งเนี่ย ไป โอ้โหกูตาย เฮ้ย กูตายอีกแล้ว โอ้โห โอเคก็ มันก็มีประมาณนี้แหละนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปรีวิวในส่วนอื่นกันต่อดีกว่านะครับหลังจากที่เราตายตรงนี้เนาะ ผมลืมปรับ damage ซอมบี้ลงเว้ย ตายเลย ไปไปไปตัด โอเค หลังจากที่เรารีวิวสถานที่เอ่อโรงเหล็กไปแล้ว โรงงานขยะแล้วกันเออนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของอันนี้กันต่อดีกว่านะครับผม เออไอที่แขวนปืนน่ะนะ อันดับแรกเราต้องน่าจะต้องทำ cabin ก่อน เดี๋ยวผมวาง foundation แป๊บหนึ่งเพื่อที่จะวาง cabin ได้ cabin บางคนก็เรียก cabin มั้งบางคนก็เรียก cabin โอเค เดี๋ยววาง วางเป็น หลังเล็ก อ่ะ แล้วก็มันจะมีของใหม่ขึ้นมา เป็นที่แขวนปืน แต่มันอยู่ในหมวดไหนนะ เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะ อ่านี่ไง เอ๊ะ ทำไมมันแปะบ่ได้ หรือต้องปักธงก่อนวะ เกี่ยวไหม เกี่ยวไหม อ๋อนี่ไงเราต้องปักธงก่อน โอ้ใช้ของเยอะนะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าปืนอื่นเราจะสามารถวางได้หรือเปล่า ไม่ได้เหรอหรือจะได้แค่ลูกซองวะเดี๋ยวผมขอหาลูกซองแป๊บหนึ่งนะ โอเค โอ้ โอ้ยปืน เอ เค ก็ได้นี่ อ๋อคือจะจะวางปืนอะไรก็ได้อย่างนี้เหรอ เราจะสามารถจะใส่ปืนอะไรก็ได้ เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง แต่เราต้องถือในมือเว้ย อ๋อเราต้องถือ ถือปืนไว้แล้วก็กด F ได้เลย อย่างนี้ โหโคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยวแล้วเราสามารถล็อกได้ไหมวะ เดี๋ยวผมลองดูแป๊บนึงนะว่าเรา จะสามารถใส่ล็อกได้หรือเปล่า ไม่ใช่อันนี้ อ้าว ล็อกไม่ได้เหรอ โอ้มันล็อกไม่ได้ก็แสดงว่า <laughs> ใครจะเดินมาหยิบก็ได้ดิ เออ แล้วเราสามารถใส่ในบ้านได้ไหมอุ๊ยใส่ในบ้านได้ก็ก็โอเค เออ ใส่ในบ้านได้แต่เดี๋ยวเราตั้งโชว์ในบ้านก็ได้นะ เออ เอามาตั้งโชว์ในบ้านก็ได้ สวยๆเฟี้ยวๆ แต่เราต้องถือก่อนนะ โอเค อ่ะในส่วนของ สถานที่ใหม่ก็อัปเดตไปแล้วเนาะ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นใหม่นะครับเป็นเหมือนเป็นของตกแต่งเนาะ ก็อัปเดตไปแล้วนะครับผมแล้วก็ เหลืออะไรอีก หน้าต่าง ยู ไอ ใหม่ๆ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เมื่อกี้ก็เปิดให้ดูแบบคร่าวๆไปแล้วเนาะพวกหน้าต่าง ยู ไอ อะไรต่างๆนะครับผม คิดว่าของคราฟที่มีมาใหม่น่าจะมีแค่ตัวนี้นะ เออที่แขวนปืนละมั้งเนาะ ไอตัวเนี้ย มันยังใช้ไม่ได้เลยอะ ไม่รู้ว่ามันต้องใช้กับอะไร มันน่าจะเป็นบั๊กหรืออะไรสักอย่างหรือมันยังใช้ไม่ได้ เฮ้ย อ้าว อ๋อแต่มันจุดไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ มันจุดไม่ได้ เออ ใช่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  มัน มันเป็นของตั้งโชว์เฉย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการหน้าต่าง ยู ไอ ผมก็รีวิวหรืออธิบายอะไรไม่ค่อยเก่งเนาะ ก็อาจจะมีติดขัดบ้าง อ่ะ มาดูในส่วนของ Option นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างเกมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดปิด เปิดปิด เอ่อ ไอตัวเซนเซอร์ แล้วก็อันนี้ Show Simple Tooltip on Hover Show อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ถ้าเราเปิดโชว์อันนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราปิด ไม่เกี่ยว เพราะเมื่อกี้เนี่ยตอนผมไปอยู่ตรงนั้นมันมันจะมีอันหนึ่งที่มันไม่โชว์ ไม่โชว์เปอร์เซ็นต์ของอาวุธ ของของอะหรือว่าจะเฉพาะของที่อยู่กับพื้นวะ เออช่างมันแล้วกัน ในส่วนนี้ก็ เดี๋ยวต้องไปศึกษากันอีกทีเนาะไอ้พวกนี้นะครับนี่เป็นโชว์ต่างๆแต่อันนี้คือตัวโชว์เปิดปิดเซ็นเซอร์เนาะ เมาส์การปรับเมาส์ใหม่นะครับผมวิดีโอ นะครับก็คือการปรับพวกขนาดจอหรืออย่างนี้เป็นแบบใหม่กราฟิกก็เป็นแบบใหม่เลยเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะ แยกส่วนกันออกมาเสียง control ต่างๆนะครับเนาะ เออแล้วก็มี Admin Setting เหมือนจะเป็นแบบใหม่ด้วยไหมตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะผมไม่ค่อยได้เข้ามาดู โอเค แล้วก็มีอะไรอีกที่มันเป็นแบบใหม่ๆอ๋อ แล้วก็เวลาเราตายครับผม ปกติเวลาเราตายมันจะมีขึ้นแค่ ให้เราเลือกเกิดใช่ไหมพื้นที่เฉยๆใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้เวลาเราตายปุ๊บเนี่ย มันจะมีไอ้นี่ด้วย มีให้เราออกเกมกับ restart ได้ด้วย เห็นไหมมี respawn มีเมนู ทีแรกมันเหมือนมันจะไม่มีนะถ้าผมจะไม่ผิดมันไม่มีเนาะ มันจะมีแค่ respawn ตรงนี้นะครับผม เออ ก็เป็นการอัปเดตอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับแล้วก็ส่วนของภาพอีกเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นดินน้ำมันนะครับน่าจะต้องกดออกแล้วเข้าใหม่ทีนึงอะ คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็นนะครับ คือต้องออกเกมก่อนแล้วเข้าใหม่ทีหนึ่งนะฮะ ส่วนสถานที่ใหม่ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ มันมีอยู่แล้วหรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจว่ะ ที่เป็นบังเกอร์ เออ น่าจะมีอยู่แล้วนะ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่สิ ตรงนี้มันมีบังเกอร์เหรอ ผมจำไม่ได้นะ ตรงนี้นะที่เป็นบังเกอร์ แต่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ะ เป็นบังเกอร์ใหม่หรือเปล่า map เก่าผมจำไม่ได้อะผมต้องไปย้อนดูคลิปเก่าๆผมว่าตรงนี้มันมี มันเคยมีบังเกอร์มาก่อนหรือเปล่า โอเค แล้วก็ มีอะไรอีกหรือเปล่าเอ่ย คิดว่าก็ไม่น่าจะมีแล้วเนาะ อืม เอารอยสักผมเอาใส่เข้ามาแต่ทำไมมันหายวะ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ผมเองหรือเปล่าที่มันบั๊กอย่างนี้ มันมาเกิดอะไรตรงหน้าบังเกอร์นี้เนี่ย โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ สำหรับการอัปเดต ใน อู้ใน patch นี้นะครับผมนะ ใครชอบก็รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมโอ้ยด้วย นะครับผม อ่ะแล้วก็ฝากกดติดตาม Scum Scum Rider The Series ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ย้ายไปเล่นเซิร์ฟเป็นแบบ พี วี อี พี วี พี แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเนาะ อ่าก็ลงคลิปแรกของเซิร์ฟเวอร์นั้นไปแล้วไปคือวันเป็นวันที่เก้าอะเนาะ อ่ะแล้วก็ฝากกดติดตามซีรีส์ single player ด้วยนะครับผม อ่ะก็ จะทำไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีภาพกากๆบ้างอะไรบ้างนะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า <laughs> ตัวเกมแม่งจะเริ่มกินสเปคขึ้นหรืออะไรก็ไม่รู้แหละเนาะ อ่ะฝากกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับเนาะ แล้วก็มีการแก้บั๊กเออเขามีการแก้บั๊กแก้อะไรต่างๆด้วยอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ศึกษามาเท่าไหร่นะครับ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนั่นแหละอ่ะโอเค งั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ